ครับสวัสดีกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพพบกันแล้วกับรายการซากเบือยันเรือรบทางช่องธนวัฒน์สตูดิโอผมลุงพงษ์ครับ ข้าวเรือกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เมื่อวาน ศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีมติ เก้าต่อศูนย์ ให้ยุบพรรคก้าวไกลนะครับ ซึ่งถ้าเป็นผมผมว่าสมเหตุสมผล เป็นไปตามกฎหมาย เป็นไปตามครรลองคลองธรรม ของประเทศไทยครับ ทีนี้ก่อนนั้นนะครับ พรรคการเมืองพรรคนี้ก็ได้ออกมาพูดอยู่หลายครั้งผมเคยได้ยินข่าว บอกว่า พรรคเนี้ย เกิดจากประชาชนคือหมายถึงประชาชนเลือกเข้ามา ก็เรียกว่ายึดโยงกับประชาชน แต่ว่าคนที่จะมายุบหรือว่าไอ้หน่วยงานที่มายุบพรรคเนี้ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประชาชนไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนก็ว่าแบบนี้นะครับทีนี้ผมก็เลยอยากจะตั้งคำถามว่า แล้วสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณ เกิดเข้ามาเป็นรัฐบาลหรือว่าเข้ามาแบบเต็มตัวแล้วก็คุณสร้างความวุ่นวาย สร้างความ ชิบหายกับประเทศได้ปะเนี่ย ถามที่ว่าประชาชนเนี่ยจะยุบคุณได้ไหมล่ะ นะยุบคุณได้ไหม ยุบคุณได้ยังไงอ่ะประชาชนที่ว่านี่ใครมั่งล่ะ ประชาชนเนี่ยคือเขาเรียนกฎหมายมาเรียนมาทุกคนไหม แล้วก็รู้เรื่องราวอะไรมากมายกับการเมืองไหมก็ก็รู้ทันพวกคุณไหมรู้ทันเกมนักการเมืองไหม เออแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเรียนมาครับ เขาเรียนมาแล้วเขาสอบผ่านมาแต่ละขั้นตอนก็จะได้มาเป็นผู้พิพากษาหรือไปเป็นศาลเนี่ย มันง่ายเออลองถามดูตา อย่าถึงศาลก็ได้ มีโปรดเกล้าด้วยนะครับก็จะได้มาเป็นหนังตรงเนี้ยมันไม่ธรรมดาครับมันไม่ง่ายแต่ประชาชนที่คุณว่านี่ใครมั่งล่ะ ประชาชนนั้นมีอำนาจขนาดนั้นเลยมีความรู้ความสามารถมากขนาดนั้นเลย พูดเอาใจประชาชนแต่ประชาชนนั้นมาเอาคุณเนี่ยคือจะใช้วิธีการนี้อ้างประชาชนทุกเรื่องทุกครั้งอะไรกับประชาชนแล้วก็ตอนนี้มีสิบสี่ล้านเสียงอะไรแบบนี้อ้างอยู่เรื่อย ซึ่งคุณรู้ไหมว่าสิบสี่ล้านเสียงเนี่ย ที่เขาเลือกพวกคุณน่ะเขาไม่ได้เลือกว่า อะไรนะจะให้มา ทำเลวทรามให้ประเทศชาติเออก็ไม่ได้คิดปานนั้นแต่ว่าคนที่เขามาเลือกคุณนะส่วนหนึ่งนะ เขามองว่านโยบายของคุณเนี่ย มันน่าสนใจ ไอ้ได้นะผู้สูงอายุสามพันเนี่ย เขาก็อยากได้คือคนไทยก็เราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ได้มาโดยไม่ต้องทำงานนี่ยิ่งดีเลยนะครับ <laughs> นี่คือเรื่องจริง ทีนี้คำว่าประชาชนก็คุณเนี่ยผมว่าเลิกใช้ได้แล้ว อะไรกับประชาชน ทุกเรื่องอ้างประชาชนมัด ประชาชนต้องเป็นใหญ่ประชาชน เป็นเจ้าของประเทศนี่เรียกว่าประชาชนเนี่ย ต้องยึดโยงประชาชนองค์กรพวกนี้ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน ที่ประชาชนอย่างที่บอกนะครับ บางคนก็ไม่ใจรู้เรื่องรู้ราวอะไรแต่คุณไปยกย่อป่อปันอย่างไรเขา มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอุ้ย กูนี่ใหญ่โตขนาดนั้นเลยยุบพรรคการเมืองได้เออกูยุบโน่นยุบนี่ได้เออประชาชน ประชาชนชายกี่คนล่ะที่ยุบคุณได้ แล้วคุณจำไม่ได้เออก่อนเนี้ย ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ ประชาชนออกมาเท่าไร ออกมาเกือบหมดประเทศออกมาตุกย่อมยา ตามที่ว่าเอามันออกได้ไหมยุบมันได้ไหม มันไม่ไปมันไม่ออกมันไม่ยุบ เข้าใจไหมอ่ะ ถึงใครยุบได้ก็คือผลสุดท้ายทหารต้องออกมาอยู่ดีก็คือคอสชในเวลานั้น ประชาชนฟังด้วยนะครับว่า คุณอย่าไปหลงเชื่อคำพูดของพวกนักการเมืองเลย นักการเมืองเนี่ยพูดเอาดีเข้าตัวเพแหละดึงเอาผลประโยชน์เข้าตัวเพแหละ ตอนที่ว่ามันยังไม่ได้เป็นเนี่ยมันก็พูดเอาใจประชาชนลงเพแหละ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่แล้วก็คือเขาก็ทำมาหากินอยู่วันก็ไม่ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเมืองอะไรพวกนี้มากมายแล้วเพียงแต่เขารู้แค่ว่านโยบายของพรรคเนี่ยทำอะไรให้ประชาชนมั่ง ให้อะไรมั่งประชาให้ประชาชนที่ว่าประชาชนอยู่ดีกินดีไหม เขาก็เลยเลือกไง แต่พอคุณเข้าไปอยู่แล้วนะคุณมุ่งมั่นอย่างเดียวคือมาตราหนึ่งหนึ่งสองสามร้อยนโยบายของคุณที่คุณจะจะทำก็คือหนึ่งหนึ่งสอง แต่สองร้อยเก้าสิบเก้าอยู่ไหนก็ไม่รู้ทำได้ไหมก็ไม่รู้ ซึ่งทีนี้ผมเคยคำนวณเล่นๆนะเมื่อก่อนไอ้วงเงินที่คุณจะมาใช้ทำนโยบายของคุณเนี่ยอยู่ประมาณห้าหกแสนล้าน ซึ่งทีนี้ตอนนั้นเงินเราอยู่ประมาณสองแสน ห้าหมื่นล้านบาทมั้งแล้วมันจะพอ จะทำได้ คือประชาชนก็ไม่รู้ตรงนี้ไงครับ ประชาชนก็ไม่เข้าใจตรงนี้หรอกก็เพียงแค่ว่าคุณบอกว่าก็จ่ายเขาสามพันจ่ายเขาพันสองไอ้ขาเด็กพันสองผู้ใหญ่อะไรสามพันอะไรพวกนี้ขึ้นขาแรงอกรอย เอาเลยดูแย่มากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเคยได้จำไม่ได้มาถ้าเกิดพูดผิดก็อภัยแต่ว่าก็แบบประมาณนี้ ซึ่งทีนี้คนไทยนะหรือว่าประชาชนคนไทยคนเดียวเขา ทำมาหากินอยู่เนี่ยเขาก็ต้องอยากได้เป็นเรื่องธรรมดา เขาเลยมาเลือกพวกคุณไง ซึ่งบางคนเนี่ยไปเชื่อลูกหลานอีกลูกหลานก็ไปรับข้อมูลแท็ดไปจากคุณนั่นแหละแต่มันเป็นคนรุ่นใหม่คุณก็พูดยั่วยวนใจคำแต่ว่าไอ้จูงใจคนรุ่นใหม่ได้คุณก็พูดแกงั้นแหละยอมรับแต่ว่าการพูดกับการทำเนี่ยมันมันมันคนละเรื่องกันนะครับ พูดกับทำเนี่ยคนละเรื่องกันนะ พูดในเซตในเวลานี้เลยก็ได้พูดทุกเรื่องไอ้เซตในเวลานี้เลยก็ได้แต่ว่าเวลาทำเนี่ยทำเซตในเวลานี้ได้เหรอ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจะทำเซตในเวลาอันสั้นหรือว่ารวดเร็วนี่เป็นไปได้ไหมทำนี่มันยากกว่าพูด พูดอะไรก็ได้คนเราพูดปลื้อก็ได้เพี้ย พูดไอ้เขาเชื่อพูดไอ้เพี่ ซึ่งคนที่เชื่อก็ต้อง ก็คือคนแต่ว่าฉลาดก็ไม่เชื่อไอ้งานหรอกแต่ว่าถ้าเกิดเจอคนที่เขาโง่หรือว่าเขาไม่เรียนรู้ไม่ทันแล้วก็ไม่มีความรู้เขาก็หลงเชื่อโดยทันทีทันใดนั้น นี่แหละคือคุณก็ชอบใช้คำนี้ สิบสี่ล้านเสียงอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนอะไรแบบนี้พูดจะไปเนี่ยอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนตอนที่วันที่คุณจะจบไปเนี่ยก็คุณยังพูดคำนี้อยู่แล้วสิ่งท้ายคำนี้ไปอีกอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนพูดจะไปเนี่ย ประชาชนก็ย่า กูนี่มีอำนาจนะอุ้ยอำนาจกูเหลือเฟือขนาดนี้เลยกูเป็นประชาชนแต่ว่ากูมีอำนาจขนาดนั้นเลย ประชาชนก็เลยคิดว่าเขาเนี่ย ยิ่งใหญ่ เลยสนใจพวกคุณสนใจที่ว่าจะเลือกพวกคุณก็มาคุณมาเป็นฝ่ายการอยู่ซ่องรัฐบาลเลยแล้วคุณมีผลงานอะไรมั้งอะที่ประชาชนฟังให้ดีนะครับ ผลงานของพรรคเนี้ยท่านลองไปหาดูสิมีอะไรมั้ง ยกเว้นคำพูดนี่คือเรื่องจริงครับในยุบพรรคนี้ได้ก็ถือว่าดีแล้ว พอเข้ามาก็ไม่ได้มีผลงานอะไรเลย มีแต่คำพูดสร้างแต่วาทกรรม เท่ๆรูๆร่อยๆ ซึ่งนักการเมืองนี่จำเป็นมากต่อประเทศไทย นักการเมืองชัวร์ๆยิงไม่จำเป็นนะครับ เราไม่มีนักการเมืองเราก็อยู่ได้กับประเทศไทยเนี่ยเชื่อไหม ไม่มีนักการเมืองประเทศไทยนี่ ไม่ตายครับคนไทยอยู่ได้ แต่ถ้าถามว่าใครบริหารประเทศนะ เยอะแยะครับเยอะแยะคนมีความรู้ความสามารถเยอะแยะนักการเมืองบางคนนะไม่มีความรู้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแต่มานั่งบริหารอยู่ในกระทรวงต่างๆเนี่ย ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้เกี่ยวข้องเรียนอะไรมาก็ไม่รู้จบมาหรือเปล่าก็ไม่รู้สื่อวุฒิมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ามานั่งบริหาร ที่ทีนี้ถามที่ว่านักการเมืองนี่ทำเองเออมันไม่ใช่ครับ ข้าราชการประจำที่เขาทำอยู่เนี่ย เขาเรียนมาครับข้าราชการประจำเนี่ยเขาเรียนมาเขาเรียนจบปริญญามาสอบเข้าเรียนสอบก่อพ่อได้ แล้วก็สอบบรรจุก็มาได้แล้วก็ทำงานทำทำทำก็จะได้ถึงขั้นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเนี่ยโอ้ใช้เวลาขนาดไหนนั่นคือประสบการณ์ล้วนๆครับ เรียนมาแล้วไม่พอมีประสบการณ์อีก แบบเนี้ยเขาก็สามารถมาบริหารประเทศได้ โดยเราไปคัดเลือกคนที่เขาเหมาะสมที่เขามีความรู้ความสามารถไม่จำเป็นต้องเป็นนักการเมืองครับ ไม่จำเป็น นักการเมืองนี่ผมว่าแต่ผมเนี่ยผมว่า ไม่ได้เรื่องครับไม่ได้เรื่องยิงเป็นนักการเมืองชัวร์ๆยิงไม่ได้เรื่องครับ แต่บอกไว้เลยครับประชาชนอย่าไปหลงเชื่อนักการเมือง มันไม่ได้ทำเผื่อเราหรอกนักการเมืองเนี่ย มันทำเผื่อตัวเองและก็พวกพ้อง จำไว้นะครับมันพูดอย่างมันพูดดีมากมันพูดสวยรู้แต่เวลาทำเนี่ยมันทำไม่ได้เหมือนพูดหรอก เชื่อผมเถอะก็เลยอย่าไปเชื่อมันเลย เออหนักข้าวก็เหมือนกันนะครับบางทีไปเขียนกับว่าด้วยนะ ยุบก้าวไกล สิบสี่ล้านเสียงพ่ายแพ้อะไรแบบนี้โอ้ สิบสี่ล้านเสียงอย่างที่บอกครับไม่ได้เลือกมาเผื่อให้มาทำลายสถาบันครับเลือกมาให้คุณทำงานให้เขา แต่คุณทำได้หรือเปล่าล่ะเออก็ต้องไปดูครับ อย่าแล้วประชาชนนะครับฝากไว้เลยครับว่าอย่าไปเชื่อคำว่า อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนอยู่ปะเนี้ย อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนประชาชนคือผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ ประชาชนใครมั่งไปดูตาใครมั่งก็ไปดูประชาชนก็มีหลายประเภทมีตั้งจนรวย ไม่ได้เรียนหนังสือเรียนหนังสือโอ้โหสารพัดครับมันมีหลายรูปแบบประชาชนนะและประชาชนก็อย่าโง่เชื่อมันนักแรงนะครับอย่าไปยอมตายแทนมันนะครับตอนนี้เห็นไหมอีบุงอะไรชื่อบุงก็ตายไปเปล่าๆอะไรหลายคนตอนนี้อยู่ในคุกบางนี่มันก็ยังวงเวงปั๊ด คือมันมีอยู่ช่วงที่ว่าก็คิดว่า ติดคุกแล้วรวยไงแล้วเดี๋ยวพอออกมาก็รวยแล้วคนละห้าล้านสิบล้านนะเป็นแต่ตอนนี้มีตังค์กันเปล่าไม่รู้เล่นหายไปหมดแล้วผมเชื่อว่ารอบนี้นะครับ ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ไม่มีมวลชนที่จะมาต่อสู้ให้พวกคุณหรอกเพราะเขารู้แล้วว่าพวกคุณนั้นเป็นคนบันลือจริงไหมครับหากว่าเขาเชื่อมั่นในตัวคุณหรือว่าเขารักคุณจริงนะเขาก็ต่อสู้ให้คุณตั้งแต่สมัยที่คุณไม่ได้เป็นนายกแล้วป่านนี้นะครับเขาก็จะมาประท้วงให้คุณแบบเต็มรูปแบบแล้ว แต่นี่มีไหมเล่า มีไหมคุณเข้าไปเนี่ยคุณก็มุ่งมั่นแต่เรื่องไร้สาระ กัดแต่เรื่องฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียวคุณไม่สนใจประชาชนกันเลยตอนนี้ประชาชนจะตายหมดแล้วเพราะนักการเมือง ผมว่านักการเมืองเนี่ย น่าจะ ไม่ต้องมีก็ได้นะครับประเทศไทยเดินได้อยู่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย คนไทยอยู่ไม่ได้นี่บอกเลยครับ โอเคยิงพูดยิงข้องขึ้นลา ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้ามีเวลาก็มานั่งแลกกันลาวขอบคุณครับสวัสดีครับ